เพิ่งเข้ามาใหม่ค่ะ
อะไรน้องไบร์ทยูทูบเบอร์จับ โปลิสไซเบอร์ตำรวจไซเบอร์ ส่วนที่กำลังตำรวจเมืองพิษณุโลกบุกค้นบ้านหรูใจกลางเมืองสองแคว จับยูทูบเบอร์เหรอ อืม
ชื่อยูทูบเบอร์อะไรปั้น แท็กติคูลบ็อบ เหรอคะ
อืม ช่องรีวิวปืนอุปกรณ์แต่งปืนแนะนำปืน
โอ
อ่าบ้อกให้โอ้โห
อู้
โอ้
เป็นคลังเลย เนี่ยค่ะ
โอ้ โห
โอ้ ผู้บัญชาการตำรวจไซเบอร์ค่ะ ท่านนำกำลังไปตรวจค้นบ้านหลังหนึ่งที่ตำบลบ้านกลางอำเภอเมืองพิษณุโลกนะคะ
อืม
ตามหมายค้นของศาลเข้าไปเจอตัวนายตรินสิทธิ์อายุ สามสิบสาม ปีแสดงตัวเป็นเจ้าของบ้านแล้วก็นำเจ้าหน้าที่ตรวจค้น
อืม
คุณผู้ชมปืนสั้นกับปืนยาวรวมกันมากกว่า แปดสิบเจ็ด กระบอก
โอ้โห
มีเครื่องกระสุนปืน สี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบหก นัด
อืม
แมกกาซีนอีก เจ็ด อันค่ะ
อืม
คือนายตรินสิทธิ์เนี่ย เขาชื่อเล่นชื่อปั้น เห็นว่าเป็นยูทูบเบอร์เจ้าของช่อง แทคติคูลบ็อบ เป็นช่องรีวิวปืน
อืม
รีวิวอุปกรณ์แต่งปืนแล้วก็แนะนำการยิงปืน
อืม อืม
มีผู้ติดตามประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อย กว่าคนค่ะ
อืม
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่แจ้งข้อหาครอบครองอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต
ครับ
นำตัวพร้อมของกลางทั้งหมดส่งพนักงานสอบสวนโรงพักเมืองพิษณุโลกนะคะ
อื
โอ้
ม
ก็คือเป็นยูทูบเบอร์แล้วทำเป็นช่องอ่ะ ช่องรีวิวปืน ช่องแนะนำการยิงปืน
อืม
รีวิวอ่ะ ลักษณะเหมือนรีวิวสินค้าค่ะ ตำรวจก็เลยบุกไปจับ
อืม
โอ้โห
อ๋อ
เยอะมาก
อืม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  อ้าวท่านผู้ชม